สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติโครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายกับรายการคุยเฟื่องเรื่องโหราโดยมีดิฉันอาจารย์นีรนุช ฟักประภัยเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ อาจารย์เองไม่ได้มาบันทึกเทปนานแล้วแต่วันนี้เมื่อมาบันทึกเทปเพื่อ จะแจ้งข่าวสารกับท่านผู้ชมหรือแจ้งข่าวสารของสมาคมรวมถึงกิจกรรมต่างๆนะคะ ในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ทางสมาคม โหราศาสตร์นานาชาติจะมีกิจกรรมเกิดขึ้นสองกิจกรรมนะคะกิจกรรมแรกก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม วันที่หนึ่งธันวาคมนะคะถึงวันที่ สิบห้าธันวาคมนะ อะไร โอเคนะคะงานเราจะเริ่มนะคะ งานแรกที่จะเกิดขึ้นก็คือวันที่หนึ่งธันวาถึงสิบห้าธันวาสองห้าหกแปดเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.ทุกวันนะคะเป็นงานเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอะ The Magic Star Contest นะคะร่วมกับบริษัทดิสนีย์จัดงานที่ปั๊ม พี ที ถนนบรมราชชนนี เจ็ดสิบแปด เป็นงานที่ยิ่งใหญ่และอลังการมากนะคะท่านจะพบกับหมอดูหรือนักพยากรณ์จากสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติในอยู่หลายหลากวิชาเช่นวิชาโหราศาสตร์ไทยท่านดูโหราศาสตร์ไทยท่านดูเลขเจ็ดตัวทั้งโหราศาสตร์ไทยและเลขเจ็ดตัวก็คือคือการคำนวณจากดูดวงจากวันเดือนปีเกิดของท่าน และในงานของเราที่ popular มากๆแล้วที่ว่าแขกที่ชอบมากๆก็คือการดูไพ่ยิปซีนะคะยิปซีในงานนี้เราก็จะ นักพยากรณ์ไปลงหลายท่าน แล้วก็มีการดูลายมือซึ่งการดูลายมือเนี่ยนะคะเราจะหาคนที่ดูดวงลายมือได้เก่งๆได้ไม่มากนะคะในงานนี้เรามีหมอดูลายมือที่มีชื่อเสียงและมีความสามารถ เป็นเป็นเป็นหมอดูแล้วแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ของสมาคมด้วย แล้วก็มีอีกหนึ่งวิชาก็บอกว่ามีมีเลขเจ็ดตัวมีโหราศาสตร์ไทยมีไพ่ยิปซีนะคะแล้วก็ลายมือแล้วก็มีเรื่องของคำว่าฮวงจุ้ยแล้วก็ยังมีอีกหลายๆหลากของวิชามีนักพยากรณ์นั่งรอให้รอรับคำพยากรณ์ท่านทุกวันนะคะตั้งแต่เที่ยงวัน ถึงหกถึงถึงสองทุ่มนะคะ ด้วยอัตราค่าค่าบัตรถือว่าถูกมากคือสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งเราจะเก็บเก็บเป็นรายละเอียดไว้เก็บไว้ทุนเกล้าถวายนะคะพระเทพซึ่งเราทำกิจกรรมของสมาคมเราทำเรื่องนี้มาทุกปีทุกปีนะคะนั่นคือกิจกรรมแรกที่เกิดขึ้นในวันที่หนึ่งธันวาถึงวันที่สิบห้าธันวากิจกรรมที่สองก็คืองานกาชาดนะคะงานกาชาดเนี่ยจะเริ่มที่วันที่ วันที่ สิบเอ็ด ธันวานะคะ ถึงประมาณวันที่ ยี่สิบปา ยี่สิบ ธันวาที่สวนลุมพินีทุกปีนะคะ ก็จะมีบูธของสมาคมไปออกงานที่นั่นนะคะ แล้วก็มีนักพยากรณ์ไปนั่งรอให้คำปรึกษากับท่านผู้ที่สนใจที่จะดูดวง หนึ่งวันเนี่ยน่าจะมีเกินกว่า ยี่สิบ ท่านนะคะ อยู่ที่ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ จะสนใจไปไปดูดวงที่ไหน ใครอยู่ใกล้ฝั่งฝั่งอะไรอ่ะ เอ่อปั๊มพีทีออกนอกเมืองหน่อยปริมณฑลก็ระหว่างพุทธเอ่อสเกลคร่าวๆก็คือระหว่างสายสองถึงสายสี่นะคะ ผู้ที่มีรถก็ขับไป เดี๋ยวก็เห็นปั๊มใหญ่โตมากมีโดมนะคะ มีการจัดแสดงแสงเสียงสีที่ค่อนข้างดี จะมีโดมเปิดแอร์แล้วก็มีการยิงแสง เราจะได้เราจะได้ดูแสงเหนือโดยที่เราไม่ต้องไปถึงประเทศนั้น ซึ่งไปถึงจริงๆ ถ้าเราไปถึงประเทศนั้น เราอาจจะไม่ได้เห็นแสงเหนือก็ได้ แต่เราอยู่ที่บรม เจ็ดสิบแปด ในงานในงานเขาว่า The Magic Star Contest เนี่ย เราจะได้เห็นแสงเหนือแน่นอนเลยว่าเราจะเห็นได้กี่แสงนะคะ แล้วจะเห็นมาได้จากกี่ประเทศ ก็เชิญท่านผู้ชมนะคะ เลือกตัดสินใจว่าจะไป เช็คดวง ที่พุทธมณฑลสามหรือจะไปที่งานกาชาดเพราะงานจะตัดคาบเกี่ยวกันนิดนึงของ The Magic Star เนี่ย นะคะ เราจัดวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าธันวา แต่งานกาชาดจะเริ่มที่วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ธันวาโดยประมาณนะคะ นี่คือกิจกรรมของการดูดวงนะคะ แล้วกิจกรรมต่อไปที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของการเรียนการสอนของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาป้อมปราบนะคะ แจ้งคุณผู้ชมให้ทราบก่อน สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเนี่ยเรามีเอ่อเรามีสาขาอยู่ทั้งหมดสามสาขานะคะ สาขาแรกก็คือที่วัดราชนัดดาคือการเอ่อสาขาแรกเลย สถานที่การเรียนการสอน สาสาขาที่สองก็คือที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่าย ใกล้ๆตลาดนางเลิ้ง ตรงอยู่ตรงสี่แยกเทวกรรมนะคะ ริมคลองพดุงกรุงเกษม ใกล้วัดโสมนัส และสาขาที่สามก็คือสาขาบางขุนนนท์ อาจารย์นีนุชเนี่ยนั่งอยู่นั่งประจำนะคะ เป็นครูสอนอยู่ที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่าย ก็จะรู้เรื่องรายละเอียดของป้อมปราบศัตรูพ่ายว่าเรามีวิชาอะไรที่เปิดสอนที่นี่บ้าง ปัจจุบันเนี่ยวิชาโหราศาสตร์ได้รับความนิยมมาก คนมาเรียนทั้งที่เมืองไทย คนมาเรียนจากต่างประเทศก็มา เพราะเทคโนโลยีทำให้เรามีการเรียนการสอนแบบทั้งออนไลน์และออนไซต์นะคะ ท่านผู้ชมหรือคนที่อยากจะหาอะไรหาอาชีพ หรืออยากจะมาเรียนรู้เพื่อเป็นอะไรเก็บเอาไว้หรือเป็นประสบการณ์เนี่ยสามารถเลือกเรียนลงทะเบียนได้ทุกวันนะคะ สมาคมเปิดสอนทุกวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา เก้าโมงนะคะ ถึงประมาณ ห้าโมงเย็นโดยประมาณ เราจะมีเจ้าหน้าที่นั่งประจำอยู่ที่นี่สองท่านนะคะ คือคนแรกคือพี่ต้น คนที่สองคือพี่แหม่ม เจ้าหน้าที่สองท่านเนี่ยจะเรารอรับโทรศัพท์หรือแจ้งรายละเอียดให้ท่านได้เลยว่า ในแต่ละวิชาในแต่ละวันเรามีครูบาอาจารย์สอนวิชาอะไรบ้าง ที่สาขาป้อมปราบนะคะที่เราสอนอยู่ก็จะมีวิชาโหราศาสตร์ไทย วิชาเกี่ยวกับดวงนะคะโหราศาสตร์ไทยวิชาเลขเจ็ดตัวเลขโหราศาสตร์ไทยก็มีหลายโหราศาสตร์มากแตกแขนงไปเลขเจ็ดตัวก็มีหลายแบบมีมีโหราศาสตร์พม่านะคะนี่คือดวงจากดูดวงจากวันเดือนปีเกิดแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของคำว่าตระกูลไพ่ไพ่ก็จะมีคำว่าไพ่ยิปซีตัวอาจารย์นีรุตเองเนี่ยสอนอยู่ที่สาขานี้มานานมากและสอนด้วยระบบของคำว่าจักรราศีซึ่งจะแตกต่างจากคำยิปซีทั่วไปเลยนะคะ ไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่มาจากต่างประเทศแต่มาเจริญเติบโตในประเทศไทยได้อย่างมากและอาจารย์นีรุตเองเนี่ยเอาไพ่นะคะมาใส่ไว้ในในตารางของคำว่าจักรราศีหรือโหราศาสตร์ไทยทำให้การดูดวงของเราเกิดความแม่นยำค่อนข้างมากเน้นนะคะว่ามากจนถึงมากที่สุด ไพ่ยิปซีสอนโดยอาจารย์นีนุชฟ้าประภัยสอนอยู่ที่นี่คือวันพฤหัสนะคะแล้วก็วันอาทิตย์นะคะ ท่านที่สนใจเดือนหน้าคือเดือนธันวาคมเนี่ย ก็จะเปิดคอร์สใหม่ในคอร์สวันพฤหัสนะคะเรียน สิบโมงเช้าถึงเที่ยงเที่ยงถึงบ่ายสามนะคะแล้ววันอาทิตย์ก็จะเปิดในเดือนต่อไปคือเดือนมกราคมนะคะนี่คือของสุขของอาจารย์นะคะแล้วครูที่สอนไพ่ยิปซีที่สาขานี้ก็ยังมีอีกนะคะยังมีอาจารย์แอดฉายาอาจารย์แอดนะคะหรืออาจารย์ปทุมมานทีปสิริท่านก็สอนไพ่ยิปซีอยู่ที่สาขานี้เหมือนกันนะคะอาจารย์ที่สอนไพ่ที่นี่ตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณสองท่านเนี่ยค่ะซึ่งเราสอนกันแบบแบบยาวนานเนอะด้วยด้วยวิชาความรู้ของครูบาอาจารย์เองเนี่ยถ่ายทอดให้นักเรียนที่เรียนจากเรานะคะไปประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะทำมาหากินได้เงินได้ทองเยอะแยะ นี่คือไพ่นะคะแล้วต่อไปก็จะมีวิชาตอนนี้ที่มา popular มากอีกหน่อยก็คือวิชาลายมือ ศาสตร์ของลายมือเนี่ยเราหาผู้สอนที่เก่งกล้าสามารถไม่ค่อยได้ เราจะทำให้ปัจจุบันที่เราเห็นในตลาดตลาดนัดหมอดูเนี่ยเราถึงไม่ค่อยเห็นหมอดูที่ไปตั้งโต๊ะดูดวงแล้วว่าดูดวงด้วยลายมือเราจะไม่ค่อยเจอแต่เราจะเจอพวกที่มาดูดวงด้วยลายมือเนี่ยเขาจะต้องสืบเสาะมาว่าอาจารย์ท่านไหนเป็นผู้สอนหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นเรื่องของการออกอีเวนต์นะคะออกอีเวนต์ไปแล้วก็ก็เชิญหมอดูลายมือเชิญหมอดูไพ่เชิญหมอดูดวงเข้าไปเงี้ย ก็จะได้เจออย่างนั้นนะแต่ถ้าหมอดูที่นั่งดูลายมือเนี่ยในในกรุงเทพพอนะยังเห็นอยู่ไม่มาก ที่สาขาป้อมปราบศัตรูพ่ายเราก็สอนวิชาลายมืออยู่เวลานี้นะคะ ให้ติดต่อมาที่เจ้าหน้าที่จะรู้ว่าเรียนวันไหนเวลาเท่าไหร่ จากวิชาลายมือเราก็มีวิชาฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยที่สาขาป้อมปราบเราก็ถือว่าครูบาอาจารย์ของเราเก่งมากๆคืออาจารย์จุฑามาศมณีฤทธิ์ ท่านเป็นครูที่สอนฮวงจุ้ยมานานนะคะอยู่ในวงการของสมาคมแล้วก็อยู่นอกวงการของสมาคมในอดีตปัจจุบันท่านยังสอนกับเราอยู่นี่ตลอดมาเป็นเวลาที่อาจารย์เห็นอาจารย์จุฑามาศกับอาจารย์เนี่ยเห็นกันมาที่นี่น่าจะสิบกว่าปีแล้วท่านสอนฮวงจุ้ย สอนฮวงจุ้ยแล้วท่านสอนเสร็จท่านพาไปออกงานไปดูฮวงจุ้ยจริงด้วยนะคะถ้าท่านที่สนใจที่จะเป็นอะไรอ่ะเป็นนักดูศาสตร์ของฮวงจุ้ยนะคะก็ติดต่อมาเรียนกับจุฑาจุฑามาศอาจารย์จุฑามาศสอนอยู่เนี่ยอาจารย์มีรู้รู้เพราะเราเจอกันทุกวันอาทิตย์ท่านสอนอยู่วันอาทิตย์ช่วงเช้านะคะ ก็มีนักเรียนเรียนกับท่านหลายคนแล้วเยอะมากอยู่ วิชาความรู้ของท่านถือว่าโอเคมากเลยนะคะศาสตร์ของฮวงจุ้ย เพราะจากฮวงจุ้ยที่อาจารย์เห็นอีกมาก็มีมีคำว่า ฮวงจุ้ยนี่นี่มีหลายฮวงจุ้ยที่อาจารย์แนะนำไปคืออาจารย์คืออาจารย์จุฑามาศนะคะฮวงจุ้ยสากล แล้วก็ยังมีอาจารย์ อีกท่านหนึ่งชื่ออาจารย์เบนซ์ก็สอนวิชาฮวงจุ้ยแต่นี้ก็ฉีกแนวไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ อาจารย์เบนซ์เนี่ยท่านสอนที่มีความสามารถเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยและความรู้ก็โหราศาสตร์ไทยของท่านมาจากนำมาจาก อินเดียใช้คำว่า โหราศาสตร์ภารตะ จริงๆโหราศาสตร์ภารตะกับโหราศาสตร์ไทยก็ใกล้เคียงมันน่าจะมีรากเหง้ามาเดียวกันอะแต่อาจารย์เบนซ์ผู้นี้เอาวิชานี้มาสอนในสมาคมเนี่ยได้รับความสนใจมากนักเรียนมีเรียนทั้งออนไลน์และ onsite มากๆเลยนะคะก็เป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการสอนที่นี่นะคะ หลังจากนั้นเรื่องเลขเจ็ดตัวก็มีหลายท่านอยู่นะคะ อย่างดวงจีนเนี่ย ถ้าช่วงโควิดเราก็มีคำว่าสอนดวงจีนอยู่แต่ปัจจุบันคำว่าดวงจีนเนี่ยหยุดไป ตั้งแต่เรื่องคำโหราศาสตร์น่าจะยังมีสอนออนไลน์อยู่นะคะโดยอาจารย์นันทนานะคะ สอนเรื่องดวงจีนอยู่ดวงจีนก็มีคนหลายคนสนใจที่จะดูดวงจีนนะคะก็สรุปได้ว่าสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติโครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายของเราเนี่ย มีครูบาอาจารย์หลายท่านนะคะหลายศาสตร์ อาจารย์ใช้คำว่าเก๋าเกมเก๋าวิชามากๆทุกคนมีความรู้ความสามารถสง่างามในวงการโหรนะคะมากจนถึงมากที่สุดเลย และปัจจุบันเนี่ยศาสตร์แห่งการทำนายยังได้รับการตอบรับจากตามมหาลัยต่างๆนะคะเอาวิชาโหราศาสตร์ไปสอนในมหาลัย ปัจจุบันเนี่ยท่านนายก ดอกเตอร์ภิญโญพงษ์เจริญเนี่ยทำคอนแทคกับมหาลัยรัฐภาค เอาวิชาโหราศาสตร์ไทยเข้าไปสอนในมหาลัยแล้วนะคะปีการศึกษาเนี้เป็นปีการศึกษาแรกได้รับการตอบรับจากนักศึกษาค่อนข้างเยอะเลย แล้วในในเทอมต่อไปก็น่าจะมีวิชาอย่างอื่นเข้าไปสอนในมหาลัยอีกนะคะ และอย่างตัวอาจารย์นีนุชเองเนี่ยก็จะมีคอนแทคกับ ส่วนราชการ บางส่วนหลายๆส่วนนำวิชาโหราศาสตร์ไปสอนนะคะหลายๆเรื่องเลยของอาจารย์จะสอนในหน่วยราชการหลายๆหน่วยเนี่ยจะสอนเกี่ยวกับไพ่นะคะสอนเกี่ยวกับเลขเจ็ดตัว สอนเกี่ยวกับพวกหินสีอัญมณีอะไรที่เกี่ยวข้องให้ประชาชนทั่วไปที่ มีไม่กระมีเอ่อมีเงินน้อย หน่วยงานทางราชการบางหน่วยงานเนี่ยเขา support เรื่อง ค่าใช้จ่ายให้ประชาชนทั่วไปได้มีวิชาชีพนะคะ ก็เลยมีการสอนหลักโหราศาสตร์ในหน่วยงานต่างๆหลายที่นะคะโดยอาจารย์นีนุชเนี่ย สำหรับวันนี้อาจารย์เองก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังรับชมว่ากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมของเรามีสองกิจกรรมนะคะย้ำกิจกรรมแรก The Star The Magic Star Contest นะคะจัดที่ถนน ปั๊ม พี ที ถนนบรมราชชนนีเจ็ดสิบแปด งานที่สองก็คืองานกาชาดสิบเอ็ดธันวาถึงยี่สิบธันวาจัดที่สวนลุมพินีนะคะ และรายการคุยเฟื่องเรื่องโหรา ก็อยากจะบอกท่านผู้ชมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะคะหรือถ้าท่านผู้ชมมีมีความคิดหรืออะไรที่จะติชม หรือให้คำแนะนำตัวอาจารย์นีนุชเองก็ยินดีนะคะ ในเดือนต่อไปเดือนธันวาเนี่ยเราจะมาพูดกันเรื่องดวงนะคะดวงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะจะเป็นอย่างไรของท่านผู้ชมในแต่ละราศีและแต่ละวันก็ให้ติดตาม ช่องของเราช่องของเราจะออกอากาศทุกวันพฤหัส เวลา สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีนะคะฝากติดตาม ช่องของเราด้วยสำหรับวันนี้อาจารย์นีนุช ฟักประภัยนะคะก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้าในเดือนธันวาคมนะคะสวัสดีค่ะ